สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้
ยายมีถั่วด้วย
นารีชาแนลจะมาเก็บแตงน้องเก็บแตงก่อนสิ มีแตงโมไหม ไปดูก่อนค่ะ
มีสีไปดู
เราปลูกถั่วปลูกแต้งโม
ฝั่งนี
ปลูก
อุ้ย
ฟักทอง อุ้ย นี่ไง อันนี้แตงไทยดิ อันนี้แตงไทยค่ะ ออกผลแล้ว
ป้าดูแตงโม
แตงไทยนะคะ อันนี้แตงไทยค่ะ อุ้ยแตงไทยเยอะเลย ออกผลแล้ว แตงไทยก็มีนะคะ คุณผู้ชม ออกผลแล้วค่ะ นี่ แตงไทยออกผลแล้ว น่าอร่อยนะคะ โอ้ยเยอะดิ
ไปดูแตงโม
แตงไทยออกผลแล้ว คอยดูสิ เขาจะหวานอร่อยไหม แตงไทย ต่อไปไปดูแตงโมกันนะคะ อันนี้ฟักทอง โอ้มีข้าวโพดด้วย <laughs> มีข้าวโพดนิดนึงค่ะ ข้าวโพดค่ะ เราปลูกช่วงที่นาเราว่างอยู่เนาะ
ตาบอกว่าแตงโมมันเท่าประมาณนี้แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แตงโมมีกี่ลูกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ธรรมชาติ ปลูกฟักทองเยอะเลย แต่ว่าจะได้ผลไหม กำลังออกดอกแล้วค่ะ ฟักทองออกดอกแล้วค่ะ คุณผู้ชม
ไปดู
วันนี้มาดูฟักทองนะคะ
ฟังเยอะเหรอ
กำลังออกดอกค่ะ เดี๋ยวก็ได้ผลนะคะ กำลังออกลูกเล็กๆแล้ว
อุ้ยดอก
ดอกผักบุ้งค่ะ ไหนไม่เห็นมีแตงโมเลย แตงโมอยู่ไหน มีแต่ต้นฟักทอง
แตงโมอยู่ไกลอยู่นะ
อยู่ฝั่งไหน ฟักทองยังไม่ออกผล ออกแต่แตงไทย ไม่เห็นมีแตงโมนะคะ มีแต่ฟักทอง
ไม่แตงโมก็อยู่ไกลๆนี่ไง
ไกลๆนู่นเหรอ
ใช่
จะเดินไปหรือจะขี่รถไป
เดินไป
เดี๋ยวเหนื่อยนะ เดี๋ยวไปเดินบนนู่นไป เดินบน
ออกอีกแล้วดอกผัก
คันนา ขอบคุณค่ะ ทุกท่านค่ะ เรามาชม สวนฟักทองกันนะคะ ไรนาสวนผสมค่ะ ฟักทองกำลังออกดอกแล้วค่ะ พื้นที่ที่เราปลูกเนี่ย ประมาณ10 ไร่นะคะ แต่เราไม่ได้ปลูกหมดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ว่างทิ้งค่ะ เราจะปลูกเท่าที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ตาไปดูแตงโม
ประมาณนี้นะคะ เอาแล้วตาขึงเชือกทำอะไรเนี่ย โซนนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรนะคะว่างค่ะ เดี๋ยวเมษาพฤษภาก็เตรียมหว่านข้าวได้อีก โซนตรงนี้นะคะเมื่อก่อนเราเป็นโครงไส้ไก่ค่ะ ทีนี้เราก็เปลี่ยน
ยาย
ถมที่
เข้าไปได้ไงเนี่ย
คืนแล้วก็บนนี้ก็จะปลูกยูคานะคะ ยูคาของเราเป็นแล้วค่ะ ปลูกยูคาค่ะ ร้อนหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ต้นยูคาเรา มีหลายต้นค่ะ ยาวไปโน่น10 กว่าไร่นะคะตรงนี้ค่ะ ก็เราถมที่ตรงนี้ด้วยมันก็กินเนื้อที่ไปอีก มุมทางนู้นก็จะเป็นถนนก็จะกินเนื้อที่นาเราไปอีก เต็มเต็มมัน14 ไร่ค่ะ ถมนู่นนี่นั่นไปก็ เหลือ10 ไร่นะคะ ไกลนะคะคุณน้อง
ดอกแตงโมเหรอเนี่ยหรือดอกอะไรกันแน่
เดี๋ยวมดอย่าไปลุยมด อุ้ยตกใจ ตาทำ รั้วตามาทำรั้ว สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะนำคลิปดีๆมาฝากอีกนะคะ อันนี้เราเดินลุยต้นยูคานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ยาย